สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เน้นใช้งานประหยัดอึดทนแน่นอนนะครับ Toyota Soluna Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสาม เกียร์ธรรมดานะครับ ซื้อสดมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยสวยๆนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ มือเดียวแบบนี้นะครับ เป็นเบาะหนังเดิมมาจากโรงงานนะครับ กระจกมือหมุนนะครับ สวยสมบูรณ์ใครที่เน้นหาใช้งานประหยัดอึดทนใช้งานบ่อยใช้งานคล่อง ลองชมตัวนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆ สมบูรณ์มากๆนะครับ เคยลงไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดวันนี้พร้อมนะครับ ล้างขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยสวยๆนะครับ เคลือบแก้วตลอดนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถประหยัดเน้นใช้งานสบายแน่นอนนะครับ ใครที่เน้นหารถใช้งานในราคานี้นะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ ถ้าใครพร้อมจบนะครับ โทรเจรจาเลยครับ จะส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถไม่หาย ตรวจสอบเช็ครถที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ปี สองพันสาม นะครับ หนึ่งจุดห้า เกียร์ธรรมดาติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างมาเลยครับ เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ แค่เคลือบแก้วนี่ก็รู้แล้วครับว่ารักรถขนาดไหนนะครับ สวยสมบูรณ์เงาฉ่ำนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะนะครับ ไปดูรถทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ใครอยู่ใกล้ได้เปรียบครับ แต่ใครอยู่ไกลไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ทันนะครับ ผมการันตีว่าสามารถจะส่งให้สมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถไม่หายนะครับ จะมัดจำอะไรก็ยินดีครับ ถ้ารถไม่ถึงบ้านมาเก็บเงินกับผมเลยครับ รับประกันเลยครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ หนึ่งในร้อยเลยครับ ให้ไปเลยครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นเกียร์ธรรมดา LPG สมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้งานรถบ่อยใช้เยอะนะครับ เน้นใช้คล่องนะครับ มีเครื่องเสียง มีฝาลำโพงมาให้นะครับข้างๆนะครับ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับคนขายได้เลยนะครับ รับประกันว่ารถถึงบ้านแน่นอนนะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกล ก็พอจะช่วยเอื้ออำนวยให้กับสมาชิกได้นะครับ กล้าที่จะการันตีครับ รถสวยระดับนี้นะครับ ผมก็รู้จักพ่อค้านะครับ ถ้าไม่รู้จักหรือไม่รู้ฝีมือนะครับ ผมไม่กล้าการันตีและไม่กล้ารับประกันแน่นอนนะครับ ว่าจะถึงบ้านนะครับ คันนี้สวยเนียนสมบูรณ์นะครับ ท่านก็รอเช็ครถตรวจสอบสภาพอีกทีนะครับ ลองชมนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ จะกดคลิงลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ขอรูปเพิ่ม ขอวิดีโอคอลกันให้ชัดเจนก็ได้นะครับ รับประกันสวยสมบูรณ์แบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ รีบตัดสินใจ ลองเช็คลองชมนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกสาย LPG เน้นใช้งานเกียร์ธรรมดานะครับ แรงพุ่งแน่นอนนะครับ อึดทนครับ สำหรับ Vios นะครับ ต่อให้ติดแก๊สก็ไม่มีปัญหานะครับ อะไหล่มีเยอะมากๆนะครับ และคันนี้ใช้มาอย่างดีดูแลมาอย่างดีนะครับ เนียนๆครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลย ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ เอาไปใช้งานเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ มีมาไม่บ่อยและอาจจะไม่มีแล้วนะครับ ยางยังใช้งานได้อีกครับ ก็ไปดูรถทดลองขับ อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ ในส่วนของ Vios ขับนะครับ ในแฟนเพจนะครับ จะมีคนช่วยรีวิวช่วยแบ่งปันแน่นอนนะครับ อู่ที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนมีนะครับ รับรองว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่ใช้ง่ายที่สุดแล้วครับสำหรับเครื่อง พันห้าร้อย เน้นประหยัดอึดทน ไม่มีอะไรจะลุ่งไปกว่า Toyota Soluna Vios แล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ รีบตัดสินใจ รีบโทรเจรจา สามารถจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านครับ รับประกันสวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะนะครับ ลองเช็คลองชมเพจสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้สวยถูกใจเน้นให้รีบตัดสินใจนะครับ อย่าลืมนะครับ จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ทันซื้อนะครับ ผมการันตีให้ได้ครับนี่เลยครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคันนี้ไม่ต้องอายข้างบ้านเลยครับ งามๆครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย สวยสมบูรณ์ มือเดียวป้ายแดง สภาพหนึ่งในร้อย นานๆจะเจอนะครับ และอาจจะไม่มีมาแล้วครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ทะเบียนสามตัวแบบนี้นะครับ เจ็ดหกสี่ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ